ตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยตรงจักรยานเนี่ย ไปไปไป พ่นเลย พ่นมาทางนี้ พ่นมาทางนี้ เอาดีมากดีมาก เอาไปไหนแล้ว <laughs> พ่นทางนี้เดินมาทางนี้เอา เดินมาทางนี้หน่อยพ่นยาอะไรครับ
ฆ่าแมลง
พ่นยาฆ่าแมลง เหรอ พ่นยาฆ่าแมลงเหรอ
ใช่
อ๋อ พ่นทุกวันหรือเปล่า
ทุกวัน
ทุกวันเหรอ เอารถมาแล้วระวังรถเหยียบนะเอาที่หายแล้วเอาเอาเอา เอา หญิงยกช่วยหน่อยดิเอา เอามันไม่เหยียบแล้วนู่นรถจอดอยู่นู่น รถจอดอยู่นู่นบ้าเลย เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้น กลัวรถเหยียบ ลุกขึ้นดิ พนักงานพ่นยาอะไรหงายหน้าหงายหลัง เอาลุกดิ เอา เอายายาทับ กระปุกยาทับคอเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยคาคอแล้วเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยเอาลูกเอา ลุก ลุกขึ้น ลุกดิเอา เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเอาแขนออกไปก่อน แขนออกไปก่อนลุก หมดเลยโอ้พ่นยายาคว่ำหมดเลย <laughs>